สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมสดบนหน้า Facebook ของเราเนาะใครที่ขึ้นสตรีมไปแล้วนะครับยอดคนดูน้อยๆนะครับไม่เปิดการมองเห็นของโพสต์เลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยลิงก์ไม่ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูด้านอ่าตรงนี้กันได้เลยนะครับก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนๆกันได้เลยนะครับสองช่องนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ Facebook ก็แล้วกันเนาะหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวหลักๆนะครับวันนี้ผมก็จะขอใช้ในด้านของเพิ่มคนดู live stream ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ แล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยเว็บไซต์ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจบริการไหนก็สามารถกดเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของบริการตัวแรกก็แล้วกันเอาเป็นแค่สิบห้านาทีพอเนาะแล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าสตรีมสดของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์สตรีมของเรานะครับมาวางใส่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยจำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำมันส่งตรงนี้กันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวนหนึ่งร้อยคนดูสตรีมสดของเรานะครับก็ตกอยู่แค่ห้าบาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะครับก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาจะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยเนาะก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็ จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่า สี่ร้อย กว่าเรื่องเลย มีทางภาคไทยซับไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเนาะกดเข้ามาอ่านกดสั่งซื้อกันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนที่ติดปัญหาต่างๆนะครับอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยเนาะทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาเนาะและเซเลขก็เรื่องของคุณตรงนี้ก็ได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอด stream สดของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้คนดูเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะตอนนี้ยอดคนดูของเราขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จากเดิมนะครับก็มีแค่ห้าหกคนเองนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาทำการแถมยอดให้มาเล็กน้อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่รวดเร็วมากเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมต่ำร้อยบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ไม่ได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ